สวัสดีครับ วันนี้ PLAYFULRIDE ครับ เราได้มีโอกาสเอา ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ น้องใหม่ของ Honda คันนี้เป็นรถที่สามารถทดสอบขับขี่ได้นะครับ โดยที่เราได้รถทดสอบนะครับมาจากผู้ใจดีท่านหนึ่ง ทีนี้ก่อนที่จะมาเล่าถึงตัว ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาจจะพูดถึงย้อนหน่อยความเป็นมาก่อนนะครับ ว่าตัวนี้จริงๆมีรุ่นพี่นะครับ รถค่ายของ Honda นี่แหละ ที่เป็นรุ่นโมเดล ซี ที เจ็ดสิบ แล้วก็ ซี ที หนึ่งร้อยสิบ ครับเป็นรุ่นพี่ของเขา แล้วในปัจจุบันนะครับ ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นี่ก็ถูกออกแบบขึ้นมาครับ โดยใส่เทคโนโลยีของพศนี้นะครับ จริงๆ ประเทศไทยโชคดีที่ว่าคันนี้เนี่ยได้เอามาให้เราได้ขี่กันก่อนนะครับ เนื่องจากว่าใครที่ติดตามนะครับ จะเห็นว่าตามงานมอเตอร์โชว์ที่ญี่ปุ่น หรือว่าที่ใด ๆ ก็ตามเนี่ย ทุกคนจะได้ข่าวว่าเป็นรถโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบ และยิ่งเป็นช่วงหลังจากโควิดด้วยนะครับ ทาง Honda ประเทศไทยเอา ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาเปิดตัวกัน ซึ่งถือว่าก็สวนกระแสกับตลาดดีกว่า เราคิดว่านะเงียบๆครับ แต่กลายเป็นโหทุกคน ค้นหา ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ จากตามร้านทุกร้านนะครับ เช็คกันแบบจ้าละวันหาจองกันยากมากนะครับ ซึ่งตัว ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะเล่าก่อนว่าหลายคนที่เป็นสาย Enduro นะครับ ขี่รถเข้าป่าเที่ยวในป่าเป็นสไตล์ Adventure อยู่แล้ว เราเข้าป่าเรามักจะเจอรถมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านที่เป็นรถเล็กที่เขา modify ขี่สบายๆ ขึ้นเขาจะลุยโคลนครับหลายครั้งที่เข้าป่าเห็นมอเตอร์ไซค์สไตล์นี้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย อยากจะให้มีรถที่มันเป็นแนวออฟโรดคันเล็กๆ เครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บ้าง ผมว่าตัว ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สานฝันของเหล่า Adventure หลายๆ คนนะครับ สเปคของ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับ สูบเดี่ยว ระบายความร้อนด้วยอากาศ สี่ จังหวะนะครับ มีเกียร์ทั้งหมด สี่ speed มีความจุของถังน้ำมันครับอยู่ที่ ห้าจุดสี่ ลิตร ซึ่งเขาทาง Honda เคลมว่า ห้าจุดสี่ ลิตรนี้สามารถวิ่งได้ระยะทางเกือบ สามร้อยหกสิบ โล เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ หกสิบ กว่ากิโลลิตรนะครับ ถือว่าประหยัดน้ำมันมาก ๆ ครับ ส่วนความเร็ว top speed นะครับที่ทำได้ขามาอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เทียบเท่ากับขนาด ซี ซี แล้วก็เทียบเท่ากับขนาดเครื่องยนต์นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นรถที่เน้น mapping ออกมาให้มีแรงต้น torque เหมาะกับการขี่ในออฟโรดมากกว่านะครับที่จะมาเดินทางไกลด้วยความเร็วมาก ๆ นะครับ เก้าสิบห้า กิโลเมตรสำหรับสายเดินทางก็ถือว่าเป็นความเร็วที่ค่อนข้างชิล ดีไซน์ของไฟหน้าเป็นแบบทรงกลม เป็นไฟแบบ แอล อี ดี ทั้งไฟหรี่และไฟสูง แล้วโดยเฉพาะ Daytime Running Light ก็มาในรูปแบบของ แอล อี ดี ที่ค่อนข้างสว่าง ส่วนดีไซน์ของขายึดไฟหน้าค่อนข้างจะแปลกตาเหมือนกันครับ เพราะว่ามันจะไปเหมือนกับพวกรถสไตล์เล็กโทนะครับ ขาจับจะเป็นสามเหลี่ยม ส่วนเรือนไมล์ก็เป็นทรงแบบ Scramble นะครับ เป็นเรือนไมล์ทรงกลม แยกออกมาไม่ได้ตำแหน่งอยู่ตรงกลางเหมือนรถจักรยานยนต์ทั่วไปนะครับ จะดูเยื้องๆมา ส่วน interface ของเรือนไมล์นะครับ ก็จะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ให้ข้อมูลเป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็ขณะที่ไฟเลี้ยวก็เป็นดีไซน์เป็น แอล อี ดี สี่เหลี่ยมค่อนข้างใหญ่แปลกตามากครับ ตำแหน่งขายึดก็ไม่เหมือนใครนะครับ เพราะว่าเป็นวัสดุที่ทำด้วยยางที่ค่อนข้างจะ flexible นะครับ อ่อนตัว เวลาที่ขี่ off road หรือขี่ adventure เกิดเวลาที่รถล้ม ตำแหน่งไฟเลี้ยวไม่ต้องกังวลว่ามันจะหักนะครับ ต่อมาส่วนเรื่องดีไซน์จุดอื่นๆ ก็จะมีตั้งแต่นะครับกระจกนะครับก็เป็นแบบทรงกลม ปลอกแฮนด์ก็จะเป็นแบบสไตล์วิบากนะครับ คือเป็น grip แบบเป็นปล้องนะครับ เหมือนรถวิบากเลย ข้อดีคือจะค่อนข้าง grip ติดมือค่อนข้างดี ระบบเบรกก็เป็นแบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลังครับ โดยเบรกหน้าเขาจะให้ระบบ เอ บี เอส มาด้วย ยกเว้นเบรกหลังที่ไม่ได้ เอ บี เอส มา ก็เป็นสไตล์แนวรถแบบ Trial หรือว่ารถ Adventure นะครับ ซึ่งไม่มีการทำงานของ เอ บี เอส ที่เบรกหลังเพื่อความสนุกในการเบรก power slide ได้นะครับ ส่วนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของสายเบรกเนี่ยจะชอบตรงตำแหน่งยึดของสายเบรกที่ไล่สายลงมานะครับกับปั๊มเบรกล่างนะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนที่เป็นเพจเหล็กที่เขาดีไซน์มายึดนะครับเป็นพิเศษซึ่งเก็บงานรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับ ไล่มาถึงตรงปั๊มเบรกล่างก็ให้มาเป็นแบบสอง pot นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ให้มาเป็นเบรกที่ใหญ่มาก เนื่องจากรถสไตล์นี้ไม่ได้เน้นขี่ความเร็วนะครับ จานดิสเบรกก็จะมาข้างเดียว ล้อหน้าขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับก็เป็นแบบซี่ลวดมียางในนะครับ ยางที่ให้มาเป็นยาง on off ซึ่งขี่ทั้ง on road ก็ได้ off road ก็ได้นะครับ กับข้อดีอีกจุดหนึ่งที่ให้มาด้วยก็คือตำแหน่งของบังโคลนบังโคลนล้อหน้าวัสดุคือเป็นเหล็กทั้งชิ้น ส่วนโช้คหน้าที่ให้มาครับเป็นแบบ telescopic นะครับ มีตัวยางกันฝุ่นให้ด้วยนะครับ ตำแหน่งโช้คถ้าเกิดมีความเสียหายก็เสี่ยงต่อการที่จะซีลโช้คจะรั่ว เพราะนั้นตัวยางกันกระแทกตัวนี้ของโช้คอัพนี่ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบ ส่วนดีไซน์ภายนอกก็ทำให้ตัวโช้คเนี่ยดูดุขึ้นมากด้วยนะครับ ส่วนไล่เรียงมาก็จะเห็นว่าจุดที่พิเศษเพิ่มขึ้นมาก็จะมี crash bar ซึ่ง crash bar ตัวนี้ตำแหน่งจุดยึดเขาถูกออกแบบมาให้ยึดกับเฟรมหลัก โดยมีชุดอะแดปเตอร์ที่แยกออกมา ชิ้นนี้จะได้มาจากโรงงานนะครับ เพราะนั้นทุกคันที่ออกจากศูนย์ก็จะได้มาเป็นสภาพนี้ครับ มี crash bar กันเครื่อง ยังไม่พอครับ ไล่เรียงมาก็จะเห็น skid plate หรือว่าแผ่นกันเครื่องนะครับ ซึ่งวัสดุเนี่ยเป็นเหล็กค่อนข้างหนาหลายมิลครับ เวลาขี่แนวออฟโรดพวกนี้บางทีเราเจออุปสรรคที่พื้นเจอหินชิ้นใหญ่ๆนะครับ ถ้าเกิดตัวเครื่องไปกระแทกก็เสียหายรถขี่ไม่ได้ ตัวนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่ ให้มาติดรถนะครับค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบไล่สายตาลงมาครับก็จะเห็นก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องที่เครื่องยนต์นะครับแล้วก็มีตัวเหมือนกับแผ่นกันแข้งเครื่องด้วยนะครับแต่จริงๆมันเป็นดีไซน์ standard มาเลยนะครับข้อดีคือเวลาที่เราขี่ออฟโรดถ้าเกิดเป็นตาแมวปกติฝุ่นมันจะจับทำให้เรามองไม่เห็นนะครับอันนี้คือให้มาเป็นเหมือนก้านไม้ไอติมในขณะที่แยกนะครับอีกฝาหนึ่งเป็นฝาสำหรับเติมน้ำมันเครื่อง ส่วนตัว body ของรถนะครับตัวนี้เป็นเฟรมเหล็กนะครับแต่ว่าจะมีชุดพลาสติกครอบอีกทีหนึ่งตำแหน่งของ fairing นะครับก็จะเห็นโลโก้ปีกนกของ Honda ซึ่งโลโก้ตัวนี้ก็เป็นโลโก้พิเศษที่ทาง Honda เนี่ยจะใส่มาในเฉพาะรุ่นที่เป็นคลาสสิกแล้วก็มี story อย่างตัว ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้ จุดเด่นที่เห็นได้ชัดอีกจุดหนึ่งก็คือตำแหน่งของกรองอากาศที่ถูกปรับย้ายขึ้นมาอยู่ใต้เบาะโดยที่จะมี snorkel นะครับปลาย snorkel เนี่ยจะติดอยู่กับที่ rack ท้ายครับทำให้คันนี้เนี่ยเราสามารถการันตีได้ว่าสามารถลุยน้ำได้นะครับต่อให้สูงกว่าล้อนะครับโดยที่น้ำจะไม่เข้าไปในเครื่องยนต์ตัวดีไซน์ของท่อไอเสียอาจจะดูสูงแล้วก็อาจจะดูร้อนจนน่ากลัวไปนิดนึงนะครับแต่ว่าตัวแผ่นกันร้อนตัวนี้ เขาทำออกมาการันตีว่า ไม่มีปัญหาสำหรับผู้ขับขี่หรือผู้ซ้อนแน่นอนครับตัววัสดุที่ค่อนข้างจะกันกันความร้อนได้ไม่ลวกมือไม่ลวกขานะครับ ตำแหน่งแฮนด์ที่ยกสูงก็ข้อดีคือเวลาที่เราขี่สไตล์รถ Scramble Trial หรือว่าขี่แบบสายลุยแบบนี้เวลาที่ยืนขี่นะครับตำแหน่งแฮนด์ที่สูงสามารถทำให้เรายืนขี่ได้สบายๆเรามาดูตำแหน่งของตัวเบาะนะครับเบาะก็ทำจากฟองน้ำที่ค่อนข้างหนานะครับเป็นทรงสามเหลี่ยมตอนเดียวเบาะสำหรับคนซ้อนของตัว ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่ได้ให้มาด้วยนะครับเนื่องจากคอนเซปต์ของรถเนี่ย ทำออกมาเพื่อให้ขี่คนเดียวสนุกคนเดียวครับถ้าเกิดอยากจะมีผู้ร่วมทางด้วยก็ต้องขี่เป็นสองคันมาถึงตำแหน่งตะแกรงหลังครับที่ขนาดจะค่อนข้างใหญ่มากเขาแปะสติกเกอร์ไว้ว่ารับโหลดแค่ยี่สิบกิโลครับอันนี้ก็น่าจะเป็นการ คำนวณจากเผื่อนะครับระยะยุบกับช่วงล่างด้วยนะครับแต่วัสดุที่ทำตัว rack หลังก็จะเป็นเหล็กกล่องสี่เหลี่ยม ขนาดดูแล้วรับน้ำหนักได้ ห้าสิบ ร้อยโลผมว่ารับได้สบายๆนะครับทีนี้อยู่ที่ช่วงล่างแล้วว่าเราจะปรับเซตยังไงระบบช่วงล่างที่ให้มาครับ telescopic คู่หน้าครับระยะยุบที่หนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรส่วนโช้คอัพหลังให้มาที่เจ็ดสิบมิลลิเมตรรวมถึงระยะ ground clearance นะครับจากพื้นถนนถึงตัวแข้งเครื่องครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดมิลลิเมตรซึ่งทั้งสามอย่างเมื่อผสมกันแล้วทำให้รถคันนี้ มีระยะยุบที่สูงนะครับเวลาที่เราขี่เจออุปสรรคเจอหินหรือว่าเจอหลุมใหญ่ๆเราสามารถกระโจนหรือว่าขี่ลูดข้ามไปได้โดยทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกว่าขี่ได้อย่างมั่นใจนะครับหลายคนเวลาขี่เราจะกังวลกับเรื่องหลุมครับแล้วเราก็จะชะลอหรือจะเบรกหรือว่าจะค่อยๆหย่อนล้อหน้าไปช้าๆนะครับ ถ้าขี่ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับพี่เปิดคันเร่งกระโจนเข้าไปได้เลยครับ เพราะทุกอย่างเราจะรู้สึกว่ามันนิ่ม smooth แล้วผ่านไปได้โดยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็โดยรวมแล้วนะครับตัว ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้ก็ถือว่าออกแบบมาให้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยจริงๆครับด้วยน้ำหนักของตัวรถที่เบานะครับกับ performance ของตัวรถการเซ็ตช่วงล่างมากำลังของช่วงเกียร์หนึ่ง torque แรงม้าที่ให้มาเหมาะสำหรับขี่ท่องเที่ยวขี่ในป่าขี่หรือว่าจะขี่ในเมืองก็ได้เพราะว่าตำแหน่งของแฮนด์ที่ออกแบบมาค่อนข้างจะสูงแล้วก็ตำแหน่ง lake กับ trail นะครับที่ค่อนข้างสั้นครับช่วงหักแฮนด์จะหักได้ง่ายเหมาะกับขี่มุดในเมืองหรือว่าไม่ว่าจะเป็นขี่ในป่านะครับ กับเส้นทางที่เราไม่ชินรถที่มีขนาดเล็กน้ำหนักเบาก็ช่วยลดภาระของคนขี่ที่รู้สึกว่ากังวลนะครับกับพื้นสภาพผิวที่เราไม่ค่อย safe นะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับมือใหม่จริงๆส่วนราคาที่เปิดตัวมาครับ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทสำหรับ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เชื่อว่าราคานี้ไม่สูงแน่นอนเพราะณปัจจุบันนี้หลายคนกำลังตามหารถโดยที่เน้นจะซื้อสดกันโดยทั้งนั้นเลยนะครับสีที่มีจำหน่ายนะครับก็คือมีทั้งสีแดงครับแล้วก็มีสีน้ำตาลแบบ Desert แบบนี้นะครับและทั้งหมดนั่นคือข้อมูลของตัว ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับที่ทางเราทำการรีวิวในวันนี้นะครับถ้ามีคอมเมนต์นะครับหรือข้อเสนอแนะอะไรก็แจ้งมาได้นะครับทีมงานอยากจะนำคอมเมนต์มาปรับปรุงนะครับเรื่องเนื้อหาในการทำรีวิวครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับทางเราด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ